สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ ที่ทำจากสมุนไพร กระชายค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำกระชายปั่นผสมกับน้ำผึ้งนะคะ เวลาที่เราเลือกซื้อกระชายนะคะ เราควรซื้อแบบที่เป็นหัวเง่ามาแล้วก็มาทำความสะอาดเองนะคะ อันนี้ก็คือทำความสะอาดแล้วนะคะ ไม่ควรอย่างยิ่งที่จะซื้อกระชายที่ซอยมาแล้ว เพราะอันนั้นจะมีการใส่สารฟอกขาวมานะคะ ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพค่ะ
สรรพคุณของกระชายนะคะ ช่วยบำรุงร่างกาย เป็นยาอายุวัฒนะ บำรุงหัวใจ บำรุงสมอง เหง้าใต้ดินมีรสเผ็ดร้อน แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ เรามาเริ่มทำน้ำกระชายกันเลยนะคะ อันดับแรกเราต้องนำกระชายมาทำความสะอาดก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำกระชายมาหั่นเป็นท่อนเล็กๆนะคะ เพื่อช่วยการทำงานของเครื่องปั่น แล้วยังทำให้เราปั่นน้ำกระชายได้ละเอียดเร็วขึ้นอีกด้วย เสร็จแล้วนำกระชายใส่เครื่องปั่นได้เลยค่ะ สูตรนี้เราจะใช้กระชายครึ่งกิโลกรัมกับน้ำ1ลิตรนะคะ เมื่อได้น้ำกระชายปั่นแล้วนะคะ เราจะกรองเอาแต่น้ำกระชายส่วนที่เป็นกากทิ้งไปนะคะ แล้วใส่น้ำผึ้งลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะ คนระหว่างทิ้งไว้ 10-15 นาทีเพื่อให้วิตามินบีในกระชายแตกตัวนะคะ ตั้งทิ้งไว้ส่วนที่เป็นแป้งทิ้งไปนะคะ เราจะเก็บกรองเอาแต่ส่วนที่เป็นน้ำนะคะ ใส่ขวดเก็บไว้ในตู้เย็นไว้ดื่มในวันถัดไปได้ ขณะรับประทานนะคะ ดื่มน้ำกระชาย 1 เป๊กก่อนอาหารเช้าและเย็นนะคะ 2 มื้อเท่านั้นนะคะ ไม่ควรทานต่อเนื่องนานเกินไปนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำกระชายปั่นผสมน้ำผึ้งค่ะสรรพคุณของน้ำกระชายปั่นของเรานะคะ จะช่วยในเรื่องของการบำรุงกระดูกนะคะ ปรับสมดุลฮอร์โมน ปรับสมดุลความดันโลหิตนะคะ แล้วก็ได้คุณประโยชน์ที่กำลังเป็นข่าวกันอยู่ในตอนนี้เลยก็คือสามารถป้องกันโควิดได้ นอกจากสมุนไพรกระชายแล้วนะคะ บ้านเรายังมีสมุนไพรอีกหลายตัวที่ช่วยในเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะคะ ให้ทุกท่านทำหมุนเวียนสลับเปลี่ยนกันไปนะคะ ไม่ทานอาหารซ้ำซากจำเจนะคะ ทานอาหารให้ครบ5หมู่ ฝากไว้เหมือนเดิมนะคะ ให้อาหารเป็นยานะคะ ให้ครัวของบ้านเราเป็นห้องจ่ายยา ให้ธรรมชาติดูแลชีวิตของเรา ดูแลชีวิตของครอบครัวเรานะคะ